สวัสดีครับ เป็นนายสัตว์ยางพราย เป็นประธานกลุ่มต่อผ้าพันหมี่บ้านดอนบ่อ กลุ่มเรานี่ก็ เดิมทีก็ เราทอมาตั้งพศ27อะทอมาแต่ไม่เป็นกลุ่ม พอมาปี 39มั้ง ให้จัดเป็นกลุ่มเริ่มเป็นกลุ่มก็หาสมาชิกเข้ามาฝึก อบรมกัน
เป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับแล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชน
ของ อ๋อครับ
เป็นกลุ่มแรกๆของอำเภอแสวงหาเลย
ครับ
ถึงมีผ้าทอของดอนบ่อตั้งต้นแรกเริ่มเดิมเลยคือมาจากที่ดอนบ่อนี่เลยนะครับหรือว่ามาจากที่
กลับมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าเนี่ยแม่บ้านเนี่ยเขาจะ ชอบทอผ้าความจริงแล้วเขาทอไม่เป็นก็ไปเรียนรู้มาก็ไปศึกษาบ้านหมี่มั่ง จังหวัดกาญมั่งก็เรียนรู้ทอผ้าพื้นอย่างเดียวเดิมทีมันมัดหมี่อย่างงี้ไม่เป็น แต่แล้วก็ ลูกค้าก็อยากจะได้เป็นลายดอกลายอะไร เราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ มาช่วงหลังๆก็หาวิทยากรมาฝึกอบรมที่บ้านเลย เราไปจ้างมาเองอะไรมาเองแล้วก็สมาชิกเราก็ จ้างเขามาอยู่นี่เลยวิทยากรจาก บ้านหมี่ นะมา วิธีการมัดย้อมออกดอกออกลายอะไร
ตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมดกี่คน
ตอนนี้สมาชิกที่ทำงานกันที่ลง ในวิสาหกิจชุมชนนี่ประมาณ8-9 คน 9 คนเท่านั้นเพราะนอกนั้นเขาก็มัน รายได้มันสู้งานอื่นก็ไม่ได้นะเขาก็ไปอื่นมัน
ครับ แต่พอมีออเดอร์หรือมีเวลาว่าง
ใช่ใช่นี่เราจะมีตลอด
ก็มาทำกันเราตอนเนี้ยตอนนี้การตลาดเราเป็นในรูปแบบของออเดอร์หรือว่า
ออเดอร์อย่างเดียวเลยเพราะว่า
ทำรอง
ทอไว้นานๆจะขายได้ตัวแต่เราก็ทอรวมๆไว้ไง
ครับ
พอออเดอร์มาเราก็ส่งทีเดียว200-300ตัว
จากเดิมที่แค่ผ้าอย่างเดียวใช่ไหม
ก็เศษผ้า
อ่า
เขตผ้ามาตัด
ก็เป็นเศษผ้าเศษผ้าเหลือใช้มาตัด
เศษผ้าที่มันตัดเหลือก็
เป็นกระเป๋า
เราก็ ทำกระเป๋า
ครับแล้วผ้าล่ะครับจะมีเรทราคาหรือว่า
อ๋อผ้านี่ถ้าเป็นผ้าชุดนี่ก็ราคา1,200
อยู่ที่อะไร 1,200
ก็เป็นชุด4 เมตร อย่างเงี้ยเป็นชุดถ้าเป็นตัวเดียวอย่างนี้ตัวเดียว
ราคาขึ้นอยู่กับความยากง่ายของลาย
ครับครับ แต่ส่วนมากเราจะขายพื้นราคา1,200หมด
อ๋อ อ๋อ
อย่างงานลายเนี่ยหัวกันไป
อ่า
แต่ถ้าเป็นผ้าใหม่ก็อีกราคา
ไม่ใช่แค่ผ้าพิมพ์ลายนะเป็นผ้าทอ
ไม่ใช่ว่าเป็นลาย
เป็นผ้าทอด้วยงานฝีมือซึ่งผืนหนึ่งใช้ความ
ครับ โอ้โหก็ฝ่าจะมัดก็จะย้อมก็จะ
อดทนมาก <laughs> ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
เฉพาะมัดเนี่ยก็จะเป็นอาทิตย์แล้ว
อืม
5-6 วัน
5-6 วันแล้ว
ก็จะมัดก็จะย้อมก็จะเสร็จมาเป็นนั่นแล้วก็ว่าจะทอจริงๆก็ วันสองวันนั้นได้ผืน
ได้ผืนหนึ่ง
ครับ
โดยราคามีแค่1,200 บาท
มันไม่แพงหรอก
โดย ไม่แพงไม่แพงเนาะแล้วขอถามทายาทละกันทายาทคิดว่า
แพง
ต่อไปจะได้สืบทอด จะได้สานต่อภูมิปัญญาการทอผ้าของดอนบ่อไปต่อไหมครับ
ก็ต่อ
ต่อเนาะ
เพราะกี่นี่เป็นกี่
เพราะว่ากี่มันหลายตัวมาก
กี่หลายตัวถือว่าเป็นต้นทุนแล้ว
ใช่ก็ทอไปตลอด
ที่เราซื้อเองอยู่ลงนั้นเกือบตรงนั้นเลย
<laughs> ครับ อืม
ส่วนกี่หลวงเราก็ให้สมาชิกไปต่อตามบ้าน
อ๋อมีกี่หลวงก็คือหน่วยงานสนับสนุนมา
ห้าตัว
ห้าตัวอ๋อ
ก็อยู่กลับบ้าน
เอา
ให้ลูก
ที่
สมาชิก
ครับที่ผ่านมาสำนักงานเกษตรได้เข้ามาสนับสนุนอะไรบ้างไหม
ก็มีได้ยืน
ได้ยินเนาะตอนนั้น
อ่า เคยมาได้ยืนแล้วก็ได้พุ่ม ที่ได้รับมานะ
ครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนต้นทุนให้กับกลุ่มวิสาหกิจ
ครับก็
กิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์ เป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ อัตลักษณ์การทอผ้าบ้านดอนบ่อ ให้กับผู้คนที่สนใจ สถาบันการศึกษา หน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อส่งต่อภูมิปัญญาการทอผ้าให้ยั่งยืนสืบต่อไป